แดนบีมเซอร์ไพรส์พาบิ๊กขึ้นคอนเสิร์ตครบรอบ ยี่สิบสอง ปีวง ดี สอง บี งานนี้ต้องบอกเลยว่าเสมือนจริงทำเอาขนลุกทั้งฮอลเลย เรียกได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จักกับวงบอยแบนด์ในตำนานอย่าง ดี สอง บี ที่มีศิลปิน สาม คนอย่างบิ๊กปานรวัฒน์ กิตติกรเจริญ แดนวรเวช ดานุวงศ์และบีมกวีตันจรารักษ์ซึ่งถือได้ว่า ดี สอง บี เป็นกลุ่มบอยแบนด์ไทยที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก และได้รับฉายา บอยแบนด์อันดับหนึ่งตลอดกาลของไทย แต่กลับมีข่าวร้ายเมื่อในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก บิ๊กปานรวัฒน์ซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกของวง ดี ทู บี ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ ตกอยู่ในอาการโคม่า ทำให้วง ดี ทู บี ถูกยุบลงและหลังจากการประสบอุบัติเหตุของบิ๊ก แดนและบีมได้แยกออกมาตั้งวงใหม่ในชื่อแดนบีม และ ดี ทู บี ได้สิ้นสุดลงอย่างเป็นทางการหลังจากบิ๊กเสียชีวิตในวันที่ เก้า ธันวาคมในปีเดียวกัน อย่างไรก็ตามจากกระแสเรียกร้องจากแฟนคลับและความร่วมมือจากหลายฝ่าย ทำให้เกิดคอนเสิร์ตเพื่อรำลึกถึง ดี ทู บี ขึ้นมาตลอดทุกปี และครั้งล่าสุดกลับมาอีกครั้งสำหรับงานคอนเสิร์ตแดนบีมครบรอบ ยี่สิบสอง ปีวงใน ดี สอง บี Eternity Concert ยี่สิบสอง ปีนับตั้งแต่วันที่ฉันรักเธอ โดยครั้งนี้ได้ใช้เทคโนโลยีพา บิ๊กปานรวัฒน์กลับมาอีกครั้งโดยบนเวทีทำเอาขนลุกทั้งฮอลเมื่อ บิ๊กปานรวัฒน์ได้ร่วมร้องเพลงกับทั้งสามคนเป็น ดี สอง บี แบบครบวงอีกครั้ง ทำเอาแฟนคลับหลายคนถึงกับน้ำตาซึมกันเลยทีเดียว โดยต้องบอกเลยว่าทั้งภาพและเสียงนำเสมือนจริงมากๆเลยทีเดียว